กูยืมแป๊บนึงอย่างเงี้ยมันชอบอยู่แล้วแหละไอ้ห่าเนี่ยมันขี้เกียจ
กูกินตำก่อนเหรอ
เอาไปยังมา
เออ เอาเลย ฟังฟังฮัลโหล อ๋อวางไปแล้ว
ขมบ่ขมบ่
กูกระดันเอากุญแจไปด้วย
อ๋อ
คมบ่
กุญแจผมก็อยู่อ่าหาอยู่ อ่ามถอดให้ไหนวะน่ะ
คมบ่
อืม
คมบ่ คมเลย
สำหรับห้องบ่เท่าไหร่
เอาใส่ไหมล่ะ
อืมผมกินตำ
อ๋อเปิด
แล้วไม่มีโอ้ไม่เขาดูมันเป็นลูกเลยพี่ดูดิ
นะ
เนี่ย เสียดายเนาะ
อ๋อ
อย่าลืมแช่ไว้เนาะ
เดี๋ยวกลับไปด้วย
จะเสียไหมไม่แช่
ไม่เสียหรอก
เดี๋ยวรอ
ตอนนี้นะ
อืม กลิ่นยิ่งดี
ห้อยตากลมไว้
เหรอ
ฟางปูเฉพาะข้างบนกับกระโปรงมันเด้อไอ้ทรายดีอ่ะ ไอ้พอแท่นกับกระโปรงมันลงมาหน่อยนึงเงี้ย
ลอง
เออไอ้
นี่เขาห่ออย่างนี้คุณว่านี่
ใช่ข้างนอกเซอร์ราวข้างนอกที่ไปหาริมลงริมเล็กเดี๋ยวหาทราย
นี่
อืม
ขี้เลี้ยวขี้เหลี่ยมมาปูเอา
ห่ออย่างนี้
กูกินตำ
โหยังแคมยังเยอะนะไม่ไหวแล้วแคมอ่ะเยอะมากแคม
เออ เออเอาเฉพาะบนก่อนแล้วก็ลงเลยหลักไปนิดนึงเงี้ยกระโปรงมันน่ะ
นั่นนะ
อือ
อืม
ใส่ใส่มันใส่มันใส่ใส่ทรายดีนี่แหละ
กูกินตำเลย
แท่นต่อแท่นนะนะ
โอ้ยัดมาเลยข้าวเหนียว
อ่าอ่าขอบข้างลงไปลงไปหน่อยนึงค่อยเอาหาทรายไม่ดีมาใส่เอาทีนี้ เออ
อืม
คอมัน
อืม
กึดกึดเลย อืมยอด มา
ตะวันตะวัน
นั่งเลย ใหญ่จังวะตอนนี้ นะ
โอ้เห็นดีเท่าไหร่
อ่ะตอนลูกเตาเลยตัวนี้
เดียวเลย
โอ้มันหวานเว้ย มันมีแนวของแก้มมัน
ข้าวดิ
อืม
อืม
อืม ขาดนะ
อืมขาดที
เป็นชัดผมดิ
เออมันตัดตรงไหนวะ
อืม ลืมติดมา
เผ็ดขนาดเหรอ
ติดมัน
คือลุกแล้ว
แค่มันมีน้ำกินในบาทเนี่ยพี่น้องเอ้ย
อยู่หน้ารถเนี่ย
รอบนี้
ไป พอ เอาตัวเล็กมันคือซ่าได้ไหม
อืม
โอ้เตยว่ากิน เลย
ไม่เห็นมันนะ
เออมันขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนอ่ะ
ติดงานอยู่
อืม